หก เจ็ด แปด โอฆโคจฉกาทิวิสัชนา หนึ่งร้อยแปด อายตนะสิบเอ็ดเป็นโนโอคะ ละถึง อายตนะสิบเอ็ดเป็นโนโยคะ ละถึง อายตนะสิบเอ็ดเป็นโนนีวรณะ ธรรมายตนะ เป็นนีวรณะก็มี เป็นโนนีวรณะก็มี อายตนะสิบเป็นนีวรณิยะ อายตนะสอง เป็นนีวรณิยะก็มี เป็นอนีวรณิยะก็มี อายตนะสิบ เป็นนีวรณวิปยุต อายตนะสอง เป็นนีวรณสัมปยุตก็มี เป็นนีวรณวิปยุตก็มี อายตนะสิบกล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะนีวรณิยะ เป็นนีวรณิยะ โนนีวรณะ มนายตนะกล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะนีวรณิยะ เป็นนีวรณิยะ โนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณิยะ โนนีวรณะก็มี ธรรมายตนะ เป็นนีวรณะนีวรณิยะก็มี เป็นนีวรณิยะ โนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะ นีวรณิยะ แม้เป็นนีวรณิยะ โนนีวรณะก็มี อายตนะสิบกล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะ นีวรณะสัมปยุต แม้เป็นนีวรณะสัมปยุตตะ โนนีวรณะ มนายตนะกล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรนีวรณะสัมปยุต เป็นนีวรณะสัมปยุตตะ โนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นนีวรณะสัมปยุตตะ โนนีวรณะก็มี ธรรมายตนะ เป็นนีวรณะ นีวรณะสัมปยุตก็มี เป็นนีวรณะสัมปยุตตะ โนนีวรณะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะ นีวรณะสัมปยุต แม้เป็นนีวรณะสัมปยุตตะ โนนีวรณะก็มี อายตนะสิบ เป็นนีวรณะวิปยุตตะ นีวรณิยะ อายตนะสอง เป็นนีวรณะวิปยุตตะ นีวรณิยะก็มี เป็นนีวรณะวิปยุตตะ อนีวรณิยะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นนีวรณะวิปยุตตะ นีวรณิยะ แม้เป็นนีวรณะวิปยุตตะ อนีวรณิยะก็มี